เป็นไร
ดูมันทำดูมันทำ
เป็นไร ฮะ
กลัวโอ้กลัว
คินเป็นไร ไม่เป็นไรอะ ไดโนเสาร์ร้องไง ไดโนเสาร์ร้องไง เฮ้ยวันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อไดโนเสาร์ไม่ต้องดู วันนี้ใส่เสื้อใส่ลุง
ไม่ใช่ไดโนเสาร์ลงไม่ใช่
คิน ก็อดซิลล่าร้องไง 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 ว้า ว้า
อืมหาว
คิน ก็อดซิลล่าร้องไง
อะไรอะ
ก็อดซิลล่าร้องไง
ตัวอะไร
คินก็อดซิลล่าร้องไง ก็อดซิลล่าร้องไง โบเบทำยังไง หืโบเบทำยังไงโบเบอะโบเบ เอาโบเบ <laughs> ใครชื่อภาคินยกมือขึ้น เอ้ยชื่อภาคินยกมือขึ้นเร็ว
ใครชื่อภาคินยกมือขึ้น
อืม คิน
ใครชื่อภาคินยกมือขึ้น
เอ้ โบเบโบเบ โบเบ
ไอ้กลัวกลัวโอ๊ยกลัว โอ๊ยกลัวกลัวโอ๊ยกลัว
ขู่ เหรอ
โอ๊ยกลัว
อืม
อืมภาคินไง ภาคิน
ไหนแม่ ไหนแม่แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหนคิน <laughs> แม่อยู่ไหนคิน เอ๊ะ คิน คิน
ไปไหนเนี่ย
คิน ฮะ ฮะ คิน อะไร เออ
ไปไหนอ่ะ
หืม คิน อะไรเอา
อะไรอีกอ่ะ
อ๋อชนเข่าแม่เหรอ <laughs> ก็หนูก้มมาเองอ่ะเจ็บไหมอ่ะ อ่าเอาอีกอ่ะ ทำอะไร